จังหวัดตรังเห็นบอกว่ามีกรณีของเจ๊เงินกู้นะฮะไปเก็บดอกโหดแต่เห็นบอกว่ามีเรื่องเกี่ยวกับหอยเนี่ยมาพัวพันด้วยนะคุณตาล
<laughs> เจ๊เนี่ยชื่อว่าเจ๊หวานแต่ว่าการกระทำไม่หวานเหมือนชื่อเลยนะ
อืม
เจ๊เขาไปเจอแม่ค้าที่เคยซื้อขายกันแม่ค้าขายหอยขมและไอ้หอยที่มันซื้อไปเนี่ยนะคะมันไม่สดพอมาปะหน้ากันอีกทีเจ๊หวานก็เลยของขึ้นโมโหมากด่าลั่นลั่นลั่นกลางตลาดเลยว่าเอาของไม่ดีมาขายให้แล้วเอาปืนมายิงขู่ขึ้นฟ้าด้วยนะคะ นี่เจ้าหน้าที่ต้องเข้าไปช่วยค่ะแม่ค้าขายหอยเนี่ยหัวแตกเลือดอาบเลยอะ
โอ้โห
แอนจิราอายุ 37 ปีโดนด้ามปืนทุบหัวอยู่ในตลาดออมสินหรือตลาดเซ็นเตอร์พอยต์นะคะที่อำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรังคุณแอนจิราผู้บาดเจ็บบอกอย่างนี้2 เดือนก่อนค่ะเธอนำหอยขมซึ่งรับมาจากคนอื่นนะไปขายให้กับเจ๊หวาน แล้วก็จากกันไป2เดือนแล้วอะเนี่ย
ครับ
เมื่อวานนี้ เธอเนี่ยเอามะขามมาขายให้แม่ค้าร้านข้าวแกงในตลาดออมสินปรากฏว่าด้านมาเจอเจ๊หวานที่เคยซื้อหอยขมมาพอดีเจ๊หวานขี่มอเตอร์ไซค์มาเก็บเงินกู้ดอกเบี้ยนะคะที่ ร้านขายข้าวแกงพอเจอหน้าคุณแอนจิราก็เลยต่อว่าว่าขายของไม่ดีให้คนอื่นแล้วก็ตะโกนบอกแม่ค้าแถบนั้นบอกคนแถวนั้นว่าอย่ามาซื้อของของคุณแอนจิราอีกด่าลามปามเลยเถิดไปจนถึงบุพการีคุณแอนจิราบอกว่าก็เลยสวนเจ๊หวานไปว่าพูดดีๆก็ได้คนเหมือนกันปรากฏเจ๊หวานบอกว่าไม่รู้จะพูดดีทำไมอ้าวคุณแอนจิราบอกงั้นเดินหนีดีกว่าปรากฏเจ๊หวานเดินตามมาแล้วก็ชักปืนลูกโม่ออกมาจากกระเป๋ายิงขึ้นฟ้าก่อนเลย1 นัดยิงขู่นะคะ
ครับ
แล้วก็เอาปลายกระบอกปืนเนี่ยจี้มาที่ผู้บาดเจ็บจับคอใช้ด้ามปืนทุบเข้าศีรษะ2 ครั้งจนเธอเนี่ยร่วงลงไปกองกับพื้นไม่พอเจ๊หวานก็ตามมาอีกกระชากศีรษะอีกรอบนึงเอาด้ามปืนทุบอีกดอกนึงซึ่งทุบครั้งสุดท้ายนะมันถึงขั้นว่าไปโดนไกปืนปืนลั่นปั้งขึ้นมาอีกนัดหนึ่งคุณแอนเจราบอกดีนะที่ว่ากระเป๋าปากกระบอกปืนอ่ะมันหันไปทางอื่นไม่ได้หันมาโดนตัวเธอนะคะลองฟังจากเจ้าตัวค่ะ
อืม ครับ เออ
จะแบบว่า แม่ ไม่ก็บอกว่า ไปซื้อของมันทำไม ของมันไม่ดีกูซื้อหอยมาหอยก็เสียว่ะคือพูดจาแบบว่า ไม่ได้พูดดีๆกับเราเลยสักคำหนึ่งคุณครูด่าแม่ด้วยหรอกแกว่ามึงเอาปืนกับกูไว้แบบนี้นะแล้วแกก็ จับ ปืนในกระเป๋าของแกมา แบบนั้นก็ด่ากลับไปด้วยความโมโหเหมือนกันว่า จะพูดดีๆกันก็ได้ไม่ต้องใช้คำหยาบไม่ต้องพูดด่าแม่กันก็ได้จับคอแล้วก็ ตีกับสันที่หัว
นี่แหละคุณแอนจิลาบอกว่าผ่านมา2 เดือนแล้วไอ้เรื่องหอยขมอ่ะเธอบอกเธอก็ไปรับมาจากคนอื่นนะคะผู้สื่อข่าวเลยถามว่าเอาแล้วยังไงไหนจะแจ้งความไหมปรากฏเจ้าตัวบอกถือว่าฟาดเคราะห์แล้วกัน
ครับ
ไม่อยากแจ้งความไม่อยากมีปัญหาค่ะแต่มองว่าก็ไม่น่าจะทำกันแบบนี้ทีนี้ผู้สื่อข่าวก็ไปเช็คที่โรงพักนะที่สภ.ย่านตาขาวอันนี้ที่เห็นในภาพก็คือไปโรงพยาบาลเจ้าหน้าที่กู้ภัยช่วยพาไปส่งโรงพยาบาลเย็บผงเย็บแผลอะไรเสร็จแล้วก็กลับบ้านเธอไม่ไปแจ้งความจริงๆนะ
อืม อ้าว
ไม่เอาเรื่องอ่ะเธอบอกว่าไม่อยากแจ้งความแล้ว
กลัวมีปัญหาไหม
ใช่แล้วพอผู้สื่อข่าวเนี่ยตามไปที่โรงพักโรงพักก็ยืนยันว่าไม่มีคนแจ้งความจริงๆ
อืม
ไปถึงตลาดไปถามพ่อค้าแม่ขายว่ารู้จักเจ๊หวานไหมคนที่ก่อเหตุเนี่ยพ่อค้าแม่ขายไม่ยอมคุยกับผู้สื่อข่าว
อื้อฮือ
ไม่มีใครอยากให้สัมภาษณ์ไม่มีใครกล้าพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะกลัวจริงๆเพราะว่าเจ๊หวานนะยิงปืนขู่แล้วนะเอาด้ามปืนทุบหัวคุณแอนจิราแล้วนะขู่ด้วยว่าท้าด้วยนะคะว่าไปแจ้งความได้เลย
ครับแต่ที่ทำลงไปสาเหตุไม่ได้มาเกี่ยวกับแก๊งเงินกู้เจ๊หวานเลยเกี่ยวกับเรื่องหอยเหม็น
หอยไม่สด
หอยไม่สด
แม่
โอ้โหบุกมาเอาปืนทุบหัวแม่ค้าเลยนะครับ